คติชีวิตจากชาดก ของสมเด็จพระวันรัต จุล พรหมคุตโต เรื่อง มัฏฐกุณฑลี เมื่อยังอยู่ไม่ดูแล ครั้นเปลี่ยนแปรมานั่งเสียใจ มัฏฐกุณฑลีเป็นเด็กหนุ่มชาวเมืองสาวัตถี เกิดในตระกูลพราหมณ์ พ่อแม่เป็นคนมั่งคั่ง แต่ตระหนี่เหนียวแน่น จนคนทั้งหลายให้สมัญญานามว่า อทินนะปุพพกะ แปลว่าไม่เคยให้อะไรแก่ใคร ถึงกระนั้นก็ยังมีแก่ใจ เอาทองตีแผ่ ทำเป็นตุ้มหูเกลี้ยงเกลี้ยง ให้ลูกชายคู่หนึ่ง คนทั้งหลายจึงเรียกเด็กคนนี้ว่า มัฏฐกุณฑลี แปลว่ามีตุ้มหูเกลี้ยง ตุ้มหูนั้นพ่อเป็นคนทำให้เอง ไม่ได้จ้างช่างทอง เพราะเกรงจะเสียค่าช่าง เมื่ออายุสิบหกปี มัฏฐกุณฑลีป่วยหนัก มารดา มองดูบุตรแล้วเกิดความสงสาร จึงขอร้องให้สามีไปหาหมอ แต่ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นสามีกลัวเสียเงิน จึงไม่ยอมหาหมอ มารักษาลูก เขาเพียงแต่ไปถามหมอว่า คนป่วยอาการอย่างนั้นๆ ท่านใช้ยาอะไร หมอก็บอกว่าให้ใช้ยาที่ประกอบนั้นๆ พราหมณ์จึงไปหารากไม้ ใบไม้ตามที่หมอบอกมาต้มให้ลูกกิน อาการของมัฏฐกุณฑลีไม่ดีขึ้นมีแต่ทรุด จนไม่อาจเยียวยาได้ พราหมณ์จึงไปหาหมอ มาคนหนึ่ง หมอมาเห็นอาการของมัฏฐกุณฑลีเข้า รู้ทันทีว่า เหลือแรงที่จะรักษา จึงบอกปฏิเสธ ไม่ยอมรักษา บอกให้พราหมณ์ไปหาหมอคนอื่น ต่อมาลูกป่วยหนักขึ้น เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าคนมาเยี่ยมลูกชาย ก็ต้องเห็นว่าบ้านเรามีทรัพย์สมบัติมากมาย พอมาเห็นว่ามีทรัพย์สมบัติมาก เดี๋ยวญาติก็แห่มาขอ จะทำอย่างไรดีหนอ ลูกก็อาการหนัก นอนสมบนเตียง จะปิดข่าวก็ไม่ได้ จึงอุ้มลูกไปนอนนอกชาน ญาติมาเยี่ยมจะได้ไม่ต้องเข้าไปในห้อง เยี่ยมที่นอกชาน โน่น นั่นแหละ ด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวของพราหมณ์ผู้พ่อ ถึงแม้จะมีหมอเทวดาอยู่ก็ช่วยไม่ได้ แต่พอกลัวจะต้องเสียค่ายา หมอ สุดท้ายก็เลยไม่ไปตามหมอ ในที่สุดลูกลูกก็มีอาการขั้นตรีทูต คือไม่สามารถเยียวยาได้อีกต่อไป แม้จะขยับมือขยับเท้าก็ไม่ได้ อาการอยู่ในขั้นโคม่า วันนั้นพระพุทธเจ้าทรงตื่นบรรทมแต่เช้า ทรงตรวจดูอุปนิสัยของคนที่พระองค์ควรจะโปรด ทรงเห็นอุปนิสัยของมัฏฐกุณฑลี มีบารมีพอที่จะบรรลุธรรม จึงเสด็จมาโปรด ขณะที่พระศาสดาเสด็จมาถึงนั้น มัฏฐกุณฑลีกำลังนอนผินหน้าเข้าฝาเรือน พระศาสดาทราบว่ามานพไม่เห็นพระองค์ จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปวาบหนึ่ง มานพคิดว่านี่แสงอะไรกันหนอ แล้วผินหน้าออกมาภายนอก ได้เห็นพระศาสดา คิดขึ้นมาได้ว่า บิดาของเราเป็นอันธพาล เราจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เห็นป่านนี้มิได้ขนขวายในกิจที่ชอบ มิได้ถวายทาน มิได้ฟังธรรมแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลย บัดนี้แม้แต่มือของตัวเองเราก็ยกไม่ไหว เสียแล้ว จะทำอย่างอื่นได้อย่างไร ดังนี้แล้วได้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระศาสดา พระองค์ทรงทราบว่ามัฏฐกุณฑลีได้ทำจิตใจให้เลื่อมใสในพระองค์ แล้วก็เสด็จออกไป พอพระพุทธองค์เสด็จลับตาเท่านั้น เขาก็สิ้นใจ ทำให้เขาไปเกิดในสุคติภพ กล่าวคือเกิดเป็นเทวดา แล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จกลับบรรลุวัตถุประสงค์ช่วยส่งเขาสำเร็จแล้ว ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นบิดาทำชาปนกิจศพลูกชายแล้ว ก็ได้แต่ร้องไห้ ไปยืนร้องไห้ที่ป่าช้าทุกวัน คร่ำครวญว่าลูกชายคนเดียวของพ่ออยู่ไหน มาหาพ่อหน่อยเถิด เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีรู้สึกตัวอย่างสมบูรณ์อยู่ในเทวโลก แล้วพิจารณาถึงทิพยสมบัติของตน ก็รู้เห็นโดยตลอดว่า ได้มาเพราะทำจิตใจให้เลื่อมใสในพระศาสดา ได้มองเห็นพราหมณ์บิดายืนร้องไห้อยู่ป่าช้า จึงสำแดงเพศคล้ายมัฏฐกุณฑลีมายืนกอดแขนร้องไห้ อยู่ณอีกมุมหนึ่งของป่าช้า เทพบุตรมีความประสงค์จะเอาหนามมาบ่งหนามในใจของพราหมณ์ พราหมณ์ได้ยินเสียงคนร้องไห้ เหลียวไปก็เห็นมานพ คล้ายมัฏฐกุณฑลีบุตรของตน จึงเดินเข้าไป หาและถามว่าพ่อหนุ่ม ท่านแต่งกายคล้ายมัฏฐกุณฑลีบุตรของข้าพเจ้า ท่านมายืนร้องไห้อยู่ในป่าช้านี้ เพราะมีทุกข์ประการใด หรือ ก็ท่านเล่ามีทุกข์อะไร มานพถาม ข้าพเจ้าเศร้าโศกถึงบุตรคนเดียวที่ตายไปแล้ว ข้าพเจ้ามีรถอยู่คันหนึ่ง มานพตอบ ตัวรถเป็นทองคำล้วน ผุดผ่องสวยงาม แต่ข้าพเจ้าหาล้อไม่ได้ ข้าพเจ้าคงจะต้องตรอมใจตายเพราะเหตุนี้เป็นแน่แท้ พราหมณ์ตกตะลึงสักครู่หนึ่งจึงกล่าวว่า มานพผู้เจริญ ท่านต้องการล้อทองคำหรือล้อเงิน หรือล้อแก้วมณีจงบอกมาเถิด ข้าพเจ้ารับปากว่าจะจัดหามาให้ท่านได้ มานพคิดว่า ดุดู พราหมณ์นี้ช่างเป็นไปได้ ตอนบุตรของตนป่วยหนักไม่ยอมเสียเงินรักษาแม้แต่เล็กน้อย ตอนนี้เห็นว่าเรามีรถทองคำ จะยอมจ่ายค่าล้อให้ ไม่ว่าล้อทองคำหรือล้อเงิน อาพราหมณ์นี้เป็นคนอันธพาลจริงๆ แต่ก็ช่างเถอะ เราจะล้อแกเล่นน้อย จึงกล่าวว่า พราหมณ์เอ๋ย สิ่งอื่นใด อันควรจะเป็น ล้อรถ ของข้าพเจ้าหามีไม่ นอกจากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เท่านั้น หากได้ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาประกอบเป็นล้อ รถของข้าพเจ้า คงจะงามเยี่ยมไม่มีอะไรเสมอเหมือน พราหมณ์คิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้คงเป็นบ้าแน่นอน จึงกล่าวว่า ท่านต้องการสิ่งที่ไม่อาจเป็นไปได้ ท่านโง่เขลาเหลือเกิน ท่านตายแล้วเกิดอีกสักร้อยพันชาติ ก็ไม่อาจดึงเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถได้ มานพตอบว่าพราหมณ์ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังปรากฏให้เห็นอยู่ ข้าพเจ้าต้องการสิ่งที่มองเห็นได้ ส่วนท่านร้องไห้คร่ำครวญ ต้องการสิ่งอันใครๆก็มองไม่เห็น ในระหว่างเราทั้งสองใครเป็นพาลกันแน่ ใครโง่กว่าใครกันแน่ พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นกลับได้สติ ยอมรับว่ามานพน้อยพูดถูก ตนเป็นผู้เขลากว่า เพราะต้องการสิ่งที่มองไม่เห็น และไม่เคยมีใครเรียกคืนมาได้ พราหมณ์ได้กล่าวชมเชยมานพนั้นว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้เร่าร้อนหนัก ท่านนำความเห็นถูกมาให้ข้าพเจ้ากลับกลายเป็นผู้เย็น ประหนึ่งท่านนำน้ำมาดับไฟ ความกระวนกระวายทั้งปวงของข้าพเจ้าได้ดับลงแล้ว ความเศร้าโศกถึงบุตรก็บรรเทาลงแล้ว ท่านได้ถอนลูกศรคือความโศกออกจากหทัยของข้าพเจ้าเสียได้ คำของท่านประเสริฐนัก ช่วยดับความร้อนและความโศกในใจของข้าพเจ้าได้ และแล้วพราหมณ์ก็ได้ถามว่า มานพนั้นเป็นใคร มานพก็บอกว่าเขาคือมัฏฐกุณฑลี บุตรของพราหมณ์นั่นเอง ได้ทำกุศลไว้ก่อนตาย จึงได้ไปเกิดเป็นเทพ พราหมณ์กล่าวว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยกันมายังไม่เคยเห็นบุตรของตนให้ทานหรือรักษาศีลแต่อย่างใดเลย มานพไปสู่เทวโลกได้ด้วยกรรมอันใด มานพได้เล่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดให้พราหมณ์ฟัง พราหมณ์เกิดปีติปราโมทย์เป็นอย่างมาก และกล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ น่าประหลาดจริงหนอ การทำอัญชลีกรรมแด่พระพุทธเจ้ามีผลถึงป่านนี้ ข้าพเจ้าจักทำใจให้เลื่อมใสนับถือพระพุทธเจ้าในวันนี้ทีเดียว เทพบุตรได้โปรดพ่อของตัวเองเสร็จแล้วก็เหาะกลับสวรรค์ ผู้เป็นพ่อได้ปล่อยวางความเศร้าโศก เพราะ พลัดพรากจากลูกเป็นผลสำเร็จ ชาดกเรื่องนี้มีคติสอนว่าการพลัดพรากนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เราทุกคนแท้ที่จริงกำลังพลัดพราก จากคนรัก และของรักอยู่ตลอดเวลา แต่น้อยคนนักจะตระหนักรู้เราไม่เคยมองความพลัดพรากในชีวิตประจำวัน เรามักคิดเอาว่าเราจะพบกับความพลัดพรากก็ต่อเมื่อใครคนหนึ่งเดินออกไปจากชีวิตของเรา ใครคนหนึ่งล่วงลับดับขันออกไปจากวงศาคณาญาติของเรา แท้ที่จริงนั่นคือความพลัดพรากอย่างหนึ่ง เป็นความพลัดพรากอย่างเปิดเผย แต่ยังมี การพลัดพรากแบบปกติ คือพลัดพรากจากคนรักของรัก ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง แม้แต่ลมหายใจ เมื่อเราหายใจเข้า หายใจออก เราก็หายใจทิ้งทุกครั้ง เราก็ได้พลัดพรากจากลมหายใจของเราแล้ว ลืมตาตื่นเราก็มีความสุข พอเราหลับความสุขก็ถูกลืม เราก็ได้พลัดพรากจากความสุขตอนย่างเข้าสู่การหลับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะพลัดพรากจากคนอันเป็นที่รัก เราทำไมไม่เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอันเป็นที่รักอย่างมีความสุข เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าเกิดการพลัดพรากขึ้นมาจริงๆ เราจะได้ นั่งลงยอมรับความพลัดพรากด้วยความสงบ ด้วยความรู้เท่าทัน สัจธรรมของชีวิตสอนเราว่า ก่อนพลัดพราก ควรอยู่กันให้คุ้ม จะอยู่อย่างไรให้คุ้มล่ะ ก็ทำดีเหมือนหนึ่งว่า ทุกวันเราเป็นวันสุดท้ายของเรา หากระลึกได้อย่างนี้เมื่อไร นั่นละเราได้กลับไปหาบุคคลที่เรารักแล้ว ควรดูแล เขาให้ดีที่สุดด้วย มัฏฐกุณฑลีวัตถุ อรรถกถาขุททกนิกายธรรมบท ยมกวรรคเล่มสิบเจ็ดหน้ายี่สิบหก